สวัสดีท่านผู้จะรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นทางฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับรัฐไทยก็ดี วันนี้มาพบกันในรอบของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะแป๊บๆก็ ย่างเข้าสัปดาห์ ที่สามของเดือนแล้วครับแน่วันเวลาไวเหลือเกิน ก่อนจะไปแนวทางของวันพฤหัสครับแนวทางวันพุธวันศุกร์ให้แก่ปังเนาะสรุปแนวทางวันพุธก่อนครับหนึ่ง สาม เก้า แปด ศูนย์ เฉพาะกิจ พิเศษเก้าสี่หนึ่งล่างเก้าสี่ปกติสามศูนย์สามล่างสามเก้า วี ไอ พี แปดสองสองล่างแปดหนึ่งอื้อหือ สามบนสามล่างสี่บนสี่ล่างอ่าแนวทางมันกลับสลับกันเนาะสองวันสามวันมาเนี่ย สวิงตลอดเลยอ้าว วันนี้เจาะเน้นๆตรงๆมารอบหนึ่งเนาะให้หกให้ศูนย์เจาะอะไรครับเจาะศูนย์สามเป็นอะไรสามศูนย์สามแม่แตกอีกแล้วพี่น้อง ปังปรุเยกันไปครับ ตรงตรงรอบเนาะ แม่รอบแรกนี้เจาะ <coughs> ขอไปครับเจาะมาดีอยู่นะรอบแรกเนี่ย ให้หนึ่งให้เก้ามันมาหนึ่งสามเก้านี่แหม เก้ามารัวๆเลยเนาะให้หนึ่งแปดมาแปดศูนย์อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเพราะแปดศูนย์ก็ จากพิเศษขยับขึ้นไปเนาะโอ้โห ไม่งั้นรัวๆเลยจ้ะพี่น้องแหม ถ้า สลับรอบวันนี้แบบน่าเกลียดมากอ่ะการตัดสินใจที่ผิดมากเนาะว่าจะเอาลงมาแล้วเนาะ โมโห ชุดสามตัวให้แปดสี่หนึ่งมาอะไรเก้าสี่หนึ่งเนี่ยสวยอีกแล้วครับสวยอีกแล้วแปดสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งเน้นรอบด้วยพิเศษ เฉพาะกิจพิเศษปกติเน้นรอบให้ด้วยเนาะอืม อ้าวก็ยังปังอยู่ตรงรอบครับศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่งตามแต่พอดีเด้อสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาเลขไหลหกสองห้า วางหนึ่งห้าเอาใจตัวเอง ตายจ่อย <coughs> ตายจ่อยขอไปครับ สามเจ็ดสองล่างเจ็ดสามนี่มันจะออกอย่างนี้บ่อยๆสลับกับเบิ้ลลาวมันจะเป็นอย่างนี้พอมันเบิ้ลแล้วมันก็จะมาหาเรื่องแบบนี้แหละเนาะวนๆอยู่แค่นี้แต่ก็ยังพลาดต้องขออภัยราววันพุธขอแก้มือวันศุกร์ครับเฮงๆแน่นอนรับประกัน ตามแต่พอดีผมไปเข้าไปหลุดครับ มาลุ้นกันต่อครับแนวทางของวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับแนวทางฮานอยมัดรวมศึกจับพิฆาตสี่หน่อยเนาะ เฉพาะกิจศูนย์หนึ่งครับพิเศษหกห้าปกติเจ็ดห้า วี ไอ พี สองแปดอ่า หลายคนก็ยังสงสัยเกรงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมให้หกห้า ก็ตัวที่แตกก็มีเนาะให้หกให้ห้าก็ไปเจาะอยู่นะเจาะห้าเจาะหกเนาะอ้าวตัวเจาะตรงๆก็ว่ากันไปนะครับ หนึ่งศูนย์ <coughs> เจาะอะไรครับไล่ศูนย์เลยเป็นไงเมื่อวานนี้ ไล่ศูนย์ให้ดูเลยอ่า เมื่อวานก็แปดศูนย์แล้วนะแต่วันนี้ยังให้แปดศูนย์ยังกับแอดเอานะมันออกตัวเดิมมันออกทุกวันก็มีเนาะ เจ็ดห้าไปเจาะไล่ให้แล้วเนาะสองแปดเจาะไล่ให้แล้วเนาะตามเด่นไปเลยนะครับ คู่เด่นก็ตรงรอบไปก่อนนะระหว่างคู่เด่นมาดีเมื่อวานก็ ปกติ มาศูนย์สามตรงๆเนาะเจาะศูนย์สามให้ท้ายแถวนะครับอ้าว เด่นวันหรือชุดที่สองชุดนอกตารางเด่นวันครับสองเก้าหกสามนะครับเด่นวันสองเก้าหกสามนำไปใช้ได้ตั้งแต่หุ้นช่วงเช้าหวยช่วงเช้าแล้วก็ยาวไปบ่ายดาวโจนเลยเนาะอ้าวขอให้เฮงให้ปัง หนึ่งหนึ่งหกหกไซเบิลวันนี้มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ เจาะสามสามมันมาสองสองเนาะอืมงงเหลือเกิน <laughs> สามตัวให้ไว้สามชุดครับเมื่อวานนี้ ชุดแรกให้แปด แปดอะไรครับแปดสี่หนึ่งมันออกอะไรออกพิเศษเก้าสี่หนึ่งอ่าบอกแล้วเมื่อวานเน้นรอบแต่วันนี้ก็ ให้ไว้กลางแล้วกันครับให้ไว้พิเศษกับปกติเนาะ ให้ไว้พิเศษกับปกติแล้วกันนะสามจุดนี้หรือใครบอกว่าเอ้ยมันน่าจะมาทางอื่นก็นำไปใช้งานได้นะครับ อ้าวฝากไว้เป็นแนวทางครับวันพฤหัสเย็นย่ำร่ำรวยกันต่อเนาะตามแต่พอดีนะพี่น้องอย่าไปตามมันทุกรอบครับไปที่รอบที่ชอบไปรอบที่ใช่เนาะยังไงก็ขอให้ปังถูกคนด้วยเงินทุกคนขอบคุณที่ติดตามผมชมครับ